สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนเรื่องทัศนศิลป์กันนะคะ เรื่องการผสมสีน้ำกันค่ะ ตัวชี้วัดระหว่างทาง ให้เด็กๆมีทักษะพื้นฐานในการใช้วัสดุอุปกรณ์ในการสร้างงานทัศนศิลป์ ตัวชี้วัดปลายทาง ให้เด็กๆสามารถสร้างงานทัศนศิลป์โดยการทดลองใช้สีด้วยเทคนิคง่ายๆ มาเล่นสีน้ำกันดีกว่าค่ะ เรื่องการผสมสีน้ำ เมื่อเด็กๆนำสีน้ำเงินและสีแดงมาผสมกัน จะได้สีใหม่ออกมาเป็นสีม่วงค่ะ เมื่อเด็กๆนำสีแดงและสีเหลืองมาผสมกัน จะเกิดสีใหม่ขึ้นมาเป็นสีส้มค่ะ เมื่อเด็กๆนำสีเหลืองและสีน้ำเงินมาผสมกัน จะเกิดสีขึ้นมาใหม่เป็นสีเขียวค่ะ นักเรียนทดลองผสมสีดูด้วยตัวเองนะคะ จะพบสีต่างๆอีกมากมาย เมื่อนำแม่สีทั้งสามสีมาผสมกัน จะได้สีน้ำตาลเข้มจนเกือบจะเป็นสีดำเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆลองผสมสีกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ